ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะทูต OIC ชื่นชมรัฐบาลไทยแก้ปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างดี พร้อมร่วมสนับสนุนยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทุกมิติค่ะ ที่อาคาร ที เค พาร์ค ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม หรือ OIC ประกอบด้วยเอกอัครราชทูต และผู้แทนต่างประเทศประจำประเทศไทยทั้ง แปด ประเทศ ได้แก่บรูไน อียิปต์ อิหร่าน มาเลเซีย มาลดีฟ ไนจีเรีย อินโดนีเซีย และอุซเบกิสถาน ได้ร่วมรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมเชิงนโยบาย การดำเนินงานของหน่วยงานมิติความมั่นคงและการพัฒนาค่ะ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ เลขาธิการสอบต.ผู้ว่าราชการทั้งสี่จังหวัดภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการร่วมต้อนรับค่ะทั้งนี้ค่ะการดำเนินงานมิติความมั่นคง พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ได้กล่าวต่อคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมหรือ OIC ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะว่ากรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่มีภารกิจหลักสำคัญในด้านของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เชื่อมโยงในหลายมิติ พื้นฐานมาจากความต้องการมีตัวตนและการดำรงอยู่ของอัตลักษณ์อีกทั้งกลุ่มผู้เห็นต่างบางกลุ่มได้ฉวยโอกาสในการนำความแตกต่างเรื่องศาสนามาเป็นเงื่อนไขและนำหลักศาสนามาบิดเบือนเพื่อปลุกเร้าในการต่อสู้ด้วยวิธีที่รุนแรงซึ่งแท้จริงแล้วค่ะปัญหาของพื้นที่ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งทางศาสนาดังที่สำนักจุฬาราชมนตรีได้เคยวินิจฉัยไว้ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจคือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่นับถือศาสนาอิสลามและเป็นผู้หญิงถูกทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะขณะที่ลาพักกลับบ้านซึ่งไปช่วยครอบครัวขายอาหารและเหตุการณ์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทหารพรานถูกลอบยิงเสียชีวิตภายในกูโบขณะอ่านคัมภีร์อัลกุรอานหรือดูอาให้กับบิดาที่เสียชีวิตรวมถึงเหตุอาสาสมัครชคต.ถูกลอบยิงเสียชีวิตขณะเดินทางกลับจากการประกอบศาสนกิจหรือละหมาดทั้งสามเหตุการณ์นี้กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่อย่างยิ่งค่ะซึ่งสิ่งที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้า ต้องการสื่อสารไปยังนานาชาตินั่นคือ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการดำรงชีวิตประจำวัน ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ซึ่งรวมไปถึงการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเผยแพร่ศาสนาได้เป็นปกติ ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆ ที่จะนำไปกล่าวอ้างได้ค่ะว่า เป็นความขัดแย้งทางศาสนาแม้แต่น้อย การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาล ที่สอดคล้องกับหลักกฎหมายสากลปัจจุบัน อีกทั้งยังมีแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครประจำพื้นที่ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งสนับสนุนการสร้างสภาวะแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้เอื้อต่องานด้านการพัฒนา รองรับนโยบายรัฐบาลที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นสำคัญค่ะส่วนทางด้านพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.ค่ะท่านได้กล่าวถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะว่าสอบต.ได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาภูมิสังคมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงตั้งพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชารัฐตลอดไปและแนวพระราชดำริจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจมาเป็นแนวทางหลักสำคัญค่ะในการดำเนินงานตลอดจนบูรณาการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิดซึ่งได้ประสานการทำงานร่วมกันในลักษณะหนุนเสริมและเป็นทีมเดียวกันและหน่วยงานที่มีภารกิจเฉพาะรวมทั้งเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนตลอดจนความร่วมมือกับต่างประเทศในมิติต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญของพื้นที่ตามแนวทางสันติวิธีค่ะโดยได้มุ่งเน้นสามด้านหลักนะคะคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการสนับสนุนการแสวงหาทางออกโดยสันติวิธีเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญค่ะคือประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนค่ะทั้งนี้ค่ะภายหลังรับฟังบรรยายสรุปคณะทูตจากกลุ่มประเทศมุสลิมยังได้ชื่นชมการทำงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลไทยการมาเยือนพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้ทำให้เข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นได้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลไทยที่ทำทุกวิถีทางเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะอีกทั้งรัฐบาลไทยสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างละมุนละม่อมกลุ่มประเทศมุสลิมพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจให้ความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนนอกจากนี้ในด้านสังคมค่ะก็พร้อมสนับสนุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาไทยเพื่อยกระดับพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radio betong dot p r d dot go dot th.